สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราแต่งเป็นแฟรงกี้จริงๆว่าจะเอาเผ่ามนุษย์มานะครับเพราะว่าเนี่ยเผ่าไซบอร์กมันมีไอ้ ตรงเนี้ยมันบังเรียกได้ว่าลกหูลกตานิดหน่อย สวัสดีไง ฉันแฟรงกี้ fruit please ฉันต้องการหนึ่งอันอันใหม่ ฉันไม่มีหรอกนะ โอเค สวัสดี สวัสดี FC เฮ้ย FC ใคร ฉันคือแฟรงกี้ พิมพ์ไม่ออก add หน่อยครับพี่ เพื่อนเต็มแล้ว เอาไปเลยพิมพ์ไม่ออกอีกแล้ว นายพิมพ์อะไรอ่ะภาษาหุ่นยนต์เหรอ พิมพ์ไม่ออกอันเนี้ยพิมพ์ออก ไม่เป็นไรสวัสดีเจ้าเลเวลหนึ่ง วันคอน What ทีโคแม็ก โอเค bye ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรฟะ มันตีเราอ่ะ เดี๋ยวเจอเลเซอร์ อ้าวต้องเปิดฮาคิ ตุ้ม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  laser beam อุ้ยไม่ตายหรอ เฮ้ยจะไปไหนกันนะ สวัสดีครับ เอาเฮ้ยใจเย็น <laughs> เขาไม่ต้อนรับเราขึ้นเรือ นายจะไปที่ไหน เช่าสินชัยเฮ้ยคนนี้ยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ยทำไมสัญลักษณ์ clan เป็น YouTube วันนี้คนดังแน่เลยสุ่มผลให้หน่อย ฉันคือแฟรงกี้ฉันไม่มีผลหรอกนะ ไงสุ่มผล ไม่ เวล900มีผลน้ำแข็ง ถ้านายเอาชนะฉันได้ฉันจะสุ่มผลให้นาย โอเค ตุ้มตุ้มตุ้มใครวะเนี่ยอย่ามาขวาง ตอนนี้จะเกิดสงคราม เฮ้ยมันแชร์เราแล้ว combo ไหมเวล900เฮ้ยเวล900มี combo เปล่า <laughs> ยังไม่มี แต่ก็รู้สึกไม่อยากฆ่าเขาเลยว่ะ หนีหนีดีไหมหนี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  หนีแล้วเราหนีแล้ว สวัสดี ฉันกำลังหาเฟอะไรนะฟูดหรือเฟน ไฟเหรอ ฉันกำลังหาฟูดนายจุดจุดจุดบาบาบรา ถ้านายรู้ว่าฉันคือเผ่าอะไรฉันจะให้ผลนาย ใครว่ายน้ำมา โอเค มนุษย์ ผิดแล้วล่ะฉันคือไซบอร์กยังไงล่ะ อะไร ซูเปอร์ หรือนายไม่ต้องหรือนายตอบผิดแล้วเดี๋ยวเราจะไปทายคนอื่นบ้างฉันไม่เคยไม่ โอเค bye ไม่ <laughs> ไม่อะไรนายตอบผิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้คนอื่นทายดิคุณช่วยฉันได้ไหมคุณอยู่ที่ทะเลที่สองอ่ะ ผิดอีกแล้วฉันอยู่ที่ทะเลที่สามฉันไม่เฮ้ยตอนนี้มันมีคนพิมพ์ easy อ๋อคือเขาไปนัวกันอยู่ที่ Fountain เหรอ ที่นั่นมันคือ Water 7 ก็ของฉันเอง สวัสดี คนนี้ไงพิมพ์ easy ใจเย็นเลือดมันร้อนเฮ้ย เฮ้ยเราไม่ตอบ มันแอบเปิด PVP จะบวกอย่างนั้นเหรอ PVP อย่างนั้นเหรอ ไม่ แต่มันเปิดอันนี้นะเมื่อกี้ โอเคปล่อยเขาไปก่อน โอเค เฮ้ย เห็นไหม มันเหลี่ยมปะเนี่ย เล่นมันเลยไหมฮ่าฮ่ามันฮ่าฮ่าเหรอ ผมว่าเจ้าหมอนี่ต้องเหลี่ยมแน่เลยเหรอ เอามันออกเซิร์ฟไปละ เฮ้ย ต่อไปถ้าเจอพวกเหลี่ยมนี่เราใส่เลยไหม ถ้าดูแบบดูทรงเราก็ใส่ไปก่อน แต่จริงๆเราก็น่าจะรู้ตั้งแต่มันพิมพ์ easy แล้วนะ แสดงว่าถ้าเราเห็นใครพิมพ์ easy เนี่ย เราต้องเอะใจว่าเป็นพวกเหลี่ยม พวกเหลี่ยมพวกเลื้อน สวัสดี เวลตันผลมังกร AFK ป่ะน่ะ AFK โดนนะ โลกของโจรสลัดน่ะ เขาไม่ให้ยืนนิ่ง ยืนนิ่งเท่ากับตาย เห็นไหม สวัสดี ไง นายต้องการผลมา ต้องการสิ ถ้านายรู้ว่าฉันเป็นเผ่าอะไร ฉันจะให้ผลนาย ไซบอร์ก เฮ้ย ทำไมรู้อ่ะ ใช่ไหม ใช่ เย่ รอนี่นะ เป็นแฟรงกี้เราจะได้ผลเท ขอผลสำหรับไซบอร์ก โบเอ้ย ผลสำหรับไซบอร์กวะ เอาไปซะ ฮึบ เย่พีทฟูดขอบคุณนะ เอ๊ะคนนี้มาพีทฟูด เขาจะให้หรือไม่ กิน โอเค โชคดีล่ะ เอ๊ะ เหมือนมีอะไรกำลังเคลื่อนที่มาหาเรา สวัสดี ไง ฉันคือแฟรงกี้ เท่เอ้า นั่นไง มันเหลี่ยมกับเราจริงด้วย มันยิงมันยิงมันยิงมัน นี่ ระเบิดพลัง จกไม่ได้ ยิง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 ให้มันลงยิงมันลง อือ ระเบิดพลัง จกหน้ามัน เออ <laughs> มันเหลี่ยมอ่ะ จีจี ตีฉันทำไมน่ะ โอ้อุตส่าห์ทักทายกันอย่างดี ก็แค่ต้องการค่าหัวน่ะ คุณต้องการไปที่ทะเลที่สองกับฉันไหม ไม่อ่ะ แกมันเหลี่ยมอย่าเข้ามา <laughs> มันตามเรามา เดี๋ยวตามมา เห็นไหมปึ๊บ ระเบิดวิ่งไปดัน ยิงมัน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  ไม่โดนได้ไงเนี่ย ตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> skill อย่างจี้ ยิงมันยิงมันยิงมัน เฮ้ยใครเวลตันมาอีก ทีละคนทีละคน ระเบิดพลัง จกไส้มันเอาไม่ได้ อ้าวเอ้ยเดี๋ยวทำไมขึ้นหนึ่ง ใครวะอีกคนแน่เลย easy อะไรวะเนี่ย ตอนนี้มันจะเกิดการมั่วนิ่มเกิดขึ้นอ๋อคนนั้นคิวเราแล้วมันเข้า safe zone ไหนต้องการ PVP อีกครั้งไหมต้องการเซไปที่ป่านะ ไปที่ป่ามันที่แคบไง มันจะเล่นเราแล้ว มาไม่เป็นไร ยิงมันยิงมันยิงมัน ตุ่ม ตุ่ม ยิงมัน จกหน้า ยิงมัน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  ตุ่ม <laughs> ยิงอย่างเดียวครับตอนนี้ ดีนะ เรียบร้อย มีคนตีเนลอยู่ครับ เราจะเข้าไปช่วย นี่ยิงไม่ซ้ายยิงไม่ซ้าย <laughs> ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ผลไฟนะครับ สุดยอดมากทุกคน สวัสดี เฮ้ยใช้ผลแสงทุกคนเลยปะเนี่ย แสงสาม เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะตีฉันทำไมน่ะสู้กับฉันเอาจริงดิใช่ missile ปืนใหญ่ อ้าวแตกเลยวะ <laughs> อุ๊บโทษทีซูเปอร์นายเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เด 1,000 1,000 <laughs> เชื่อไหมนั่นเป็น2เท่าของเลเวลฉันเลยนะเขาก็น่าจะเวลประมาณ500ก็นายมาท้าสู้เองอ่ะ <laughs> บอกว่า fight me ตัวอะไรวะเฮ้ยอะไรวะน่ะเวลตันเต็มเลยผลภัยด้วยอย่างชอบไอ้พวกไล่เปิดคนอื่นตีเกือบตายละมันอยู่เกาะทหารเรือตอนนี้มันจะมีเรื่องนะครับ <laughs> มันมาทำอะไรกันวะเนี่ยดูดิเดี๋ยวนะมันพวกกันปะเนี่ย ทุกคนดูชื่อ CO Jab เหรอ CO Jab 1 CO Jab 0แล้วพวกนี้ล่ะ Expert Maru Epic อันนี้ไม่น่าใช่ แต่ว่า3คนนะ เล่นอะไรกันเหรอครับเล่นด้วยได้ป่ะถ้างั้นไอ้3คนนี้ก็ต้องลุม2คนนี้ดิเฮ้ยเราก็ต้องมาช่วย2คนนี้ นี่ไงดูตรงนี้ชัดกว่าเฮ้ยผมจะอยู่ฝั่งนี้คนไทยรับเพื่อนผมที ผมปาร์ตี้ด้วยครับไม่มีใครตอบไหนดูดิมันเป็นอะไรเนี่ยแต่ที่แน่ๆมีทีมกันอยู่3คนนะครับ งั้นเอานี้นี่เราไล่ฆ่าไอ้ที่มันชื่ออะไรนะ CO Jab อะไรเนี่ย เฮ้ยฉันมาช่วยแล้ว เฮ้ยฉันมาฆ่าแก นี่แน่ เฮ้ยมังกร นี่เจ้าแจ๊บ อุ้ยเอ้าโดนไม่โดนเมื่อกี้ นี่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  อุ้ยใจเย็น เอานี่ไป เชื่อผมไหมว่ารหัสไก่ตัน แต่ทำไมมันมีตั้ง3 ID อ่ะ โดนเอานี่ไปด้วย เฮ้ยคนนั้นผลเสือ เฮ้ยมีแต่ผลตึงๆว่ะ นี่เอานี่ไปอีกแตกไหม ยังไม่ตายอีกเหรอระเบิดพลัง โอเคครับสู้กันต่อไป <laughs> เราไปดีกว่า
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แฟรงกี้ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ซูเปอร์